ท่านผู้ชมครับ ใครอยู่ใกล้มัสยิดบ้าง ใครรู้สึกรำคาญบ้าง เวลามีเปิดเสียงละหมาดดังๆ มีไหมฮะ รู้สึกรำคาญมากเลย เสียงละหมาดดังมากเลย นะครับ เปิดแม่งทั้งวันทั้งคืนวันละห้ารอบ ตีสี่ตีห้าก็เปิดละ ดังๆออกมานะครับ ไม่รู้จะเปิดทำไมต้องออกมาข้างนอกให้คนเขา อย่างกับอย่างกับโลกนี้เป็นของอิสลามทั้งหมด อย่างกับประเทศไทยเป็นของอิสลามทั้งหมด แต่เปิดแม่งโคตรดังเลย นะครับ บางทีเปิดจากหน้าซอยไปถึงท้ายซอย ต้องได้ยินกันทั้งทั้งซอยอ่ะ แล้วบางทีเนี่ย มี ไอ้ต้นซอยมีหนึ่งมัสยิด กลางซอยมีอีกหนึ่งมัสยิด ท้ายซอยมีอีกหนึ่งมัสยิด ชาวบ้านคนไทยพุทธอยู่ตรงกลาง ตีสี่ตีห้าเปิดดังๆมาละรอบหนึ่งห้านาทีสิบนาที เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเปิดละหมาดดังๆเสร็จปุ๊บ เปิดเสียงละหมาดดังๆปุ๊บ มากลางซอยเปิดดังๆอีก กลางซอยอีก พอกลางซอยอีก ปลายซอยอีกนะครับ บางที่มีห้าหกมัสยิดแถวนั้น คนไทยพุทธ ไม่ต้องไม่ต้องทำมาหากินเลย เมาเมาเสียงละหมาดอะนะครับ ปวดหัวกันไปหมด บางที่ก็มีวัดอยู่ต้องมานั่งฟังเสียงละหมาดดังๆอีก นะครับ ใคร เจอปัญหานี้บ้าง ใครเจอปัญหานี้บ้าง มีไหมครับ นะครับ เรื่องนี้เราไม่ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่า มันจะต้อง ตามกฎหมายต้องคุ้มครองนะครับ การเปิดเสียงเนี่ยมันต้องมีว่าเปิดเสียงได้เท่าไหร่ ให้ความดังได้แค่เท่าไหร่ นะครับ เพื่อไม่ให้ เอ่อเป็นการไปสร้างความเดือดร้อนทางด้านเสียงให้กับคนอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ทางอปสได้ยื่นเรื่องไว้นะครับ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหมดแหละ แต่ ข่าวดีคือ ยื่นให้นายกล่าสุดตรงนี้นะครับ ก่อนที่นายกเศรษฐาทวีสินจะยุบสภา ก็ได้ส่งเรื่องกลับไปให้สำนักงานปลัดสำนักนายกดำเนินการต่อให้ ซึ่ง นะครับปลัดสำนักนายกได้ประสานส่งเรื่องให้กรมการปกครองนะฮะ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในกรณีท่านได้ทำหนังสือดังกล่าวเพื่อรับทราบเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเสียงละหมาด เดี๋ยวเราดูซิหลังปีใหม่นี้ กรมการปกครองจะตอบมาว่าอย่างไร จะหาวิธีแก้ปัญหาให้คนทั้งประเทศไม่ต้องเดือดร้อนกับเสียงละหมาดอย่างไร นะครับ ฉบับที่เก้านะครับ เราเปิดทุกวันวันละห้ารอบอ่ะตีสี่ตีห้ารอบหนึ่ง ช่วงก่อนเพลช่วงก่อนเที่ยงรอบหนึ่ง ช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งช่วงค่ำอีกรอบหนึ่งวันละห้ารอบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ใกล้ชุมชนที่มีเสียงละหมาดเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแบบ ปวดหัวและรำคาญน่ะ นะครับถามว่าถ้าเกิดไอ้ที่ต้องเปิดเสียง หอนดังๆเพื่อเพื่ออะไรเป้าหมาย จะชวนคนเข้ามัสยิดไง ซึ่งจริงๆวิธีแก้เนี่ยง่ายๆเลยครับคุณก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเลย นะครับในมัสยิดที่คุณมีมี มี ชาวบ้าน นะครับที่เป็นอิสลามที่คุณจะเชิญชวนเข้าเข้ามัสยิดอ่ะ เดี๋ยวนี้มันก็มีส่งทาง เอส เอ็ม เอส ได้ส่งข้อมูลผ่านทางมือถือได้ อ่าช่วงนี้มีละหมาดแล้วนะเข้ามาฟังได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องมาหอนดังๆสมัยก่อนนบีก็ไม่มีเสียงไม่มีลำโพงทำไมยังทำไมเขายังไม่ต้องเปิดละหมาดดังๆได้เลย นะครับ แต่ตรงนี้มันไปสร้างกฎกติกาเพิ่มขึ้นมาเองนะครับแล้วมาใช้ในประเทศไทยอ่ะ มันสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยพุทธเขาและคนศาสนาอื่นนะครับ